ชีวิตหลังน้ำท่วม ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ เรือนไม้ร้อยปี Ep 2 ครับผม
ใต้ถุนบ้านมันจะเป็นประมาณนี้
ที่สุดของที่สุด ของจุดอับ คือตรงนี้ครับ ดูไม่ผิดครับ มันคือฝ้า จุดอับของบ้านหลาย ๆ บ้าน และเป็นบ้านผมเหมือนกัน นั่นเองรกที่สุด คันมือมานานแล้วบอกเลย แม่ห้ามแล้วห้ามอีกบอกว่าอย่าเพิ่งทำได้ไหม บอกเลยว่าวันนี้มือลั่น แกล้งทำให้มันร่วงไปงั้นแหละ อยากทำแม่บอกว่า แกะให้มันเป็นแผ่นได้ไหมยิบซ้ำเอาไปกั้นห้อง โอ้โห คุณแม่หัวจะปวดซื้อใหม่ไหมยิบซ้ำแผ่นไม่กี่บาท โอ้โห จะตายอยู่แล้ว ไม้แต่ละอันนี่โอ้โห ตะปูตอกเป็นหนอนเลยช่างตอกตะปูกันยังไงวันนี้ทำฝ้า หัวจะปวด แต่ดูสิ่งนี้ก่อน จอมปลวก คิดว่าเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมไม่ใช่ ไปดูทะเบียนบ้านแล้วไม่ใช่เจ้าบ้านกูทุบไซเละไปเลยทั้งหมด เอาเราวันนี้แค่นี้ก่อน พอหอมปากหอมคอ เอาพอประมาณ เดี๋ยวบานปลาย ยิ่งทำยิ่งมัน โอ้โห อ่ะ ประมาณนี้นะ